ต่อไปเป็นการฝึก ท่ายืนโดยใช้อุปกรณ์ ในการสร้างกล้ามเนื้อนะคะ เปิดหนังสือไปที่หน้า ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ท่านี้เรียกว่าท่าฝึกยืดงอหัวเข่า นั่งหลังตรงไม่พิงพนัก เท้าวางราบกับพื้น เอาข้างซ้ายก่อนนะคะ กล้ามเนื้อที่จะได้ก็คือกล้ามเนื้อหน้าท้องนะคะ แล้วก็กล้ามเนื้อต้นขา มือสองข้างนะคะ วางทับหัวเข่าเหนือหัวเข่าข้างซ้าย ยื่นเท้าซ้ายออกไปนะคะ นับหนึ่งถึงห้า นับหนึ่งถึงแปดนะคะ ทำทั้งหมดห้าครั้งด้วยกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ห้า เปลี่ยนข้างค่ะ ข้างขวานะคะ เอามือวางที่เหนือหัวเข่าด้านขวา นั่งหลังตรง มือเท้าวางราบกับพื้นนะคะ ไม่พิงพนัก ข้างขวาค่ะ เริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ห้า ท่าต่อไปนะคะจะเป็นท่าหนีบลูกบอล เปิดหนังสือไปที่หน้า ยี่สิบ ห้า ยี่สิบหก นะคะ กล้ามเนื้อที่จะได้ จากท่านี้ก็คือกล้ามเนื้อหน้าท้อง กล้ามเนื้อ หน้าขานะคะ ทั้งสองข้าง หนีบลูกบอลนะคะ วางลูกบอลไว้ที่หัวเข่า นั่งหลังตรงนะคะ หลังไม่พิงพนัก เท้าวางราบกับพื้น ลูกบอลวางไว้ระหว่างหัวเข่า ให้ครึ่งลูกนะคะ อยู่ในด้านในแล้วก็อีกครึ่งลูกอยู่ด้านนอกนะคะ มือวางไว้ที่เหนือหัวเข่า ข้างซ้ายและข้างขวา ใช้ขานะคะ บีบลูกบอลเข้าไป นับหนึ่งถึงแปดนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นับหนึ่งถึงสี่ค้างไว้นะคะ ห้าคลายออก ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง ทำทั้งหมดห้าครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ห้า ค่ะสำหรับท่าต่อไปนะคะ เปิดหนังสือไปที่หน้า ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ค่ะ ท่าฝึกฝ่ามือและนิ้ว ใช้วงแหวนวงเล็กนะคะ สองวง นั่งหลังตรง ไม่พิงพนักเก้าอี้ ใช้ปลายนิ้วนะคะ จับวงแหวนแยกนิ้วออกนะคะ แขนวางแนบกับตัวเพื่อไม่ให้ปวดแขนนะคะ เท้าวางราบกับพื้น จะนับหนึ่งถึงสี่ใช้นิ้วปลายนิ้วนะคะ บีบวงแหวน และห้า หก เจ็ด แปด คลายออกค่ะ ทำทั้งหมดสิบครั้งนะคะ เริ่มค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ คลายออกค่ะ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แป ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สิบ ค่ะ เปลี่ยนวงแหวนเข้ามาที่อุ้งมือนะคะ นั่งหลังตรง หลังไม่พิงพนักนะคะ เท้าวางราบกับพื้น ใช้อุ้งมือในการจับวงแหวนนะคะ แขนวางแนบลำตัวเพื่อไม่ให้ปวดแขนนะคะ เราจะใช้อุ้งมือในการบีบวงแหวนเข้าไปนับ หนึ่งถึงสี่ ค้างไว้นะคะ ห้า หก เจ็ด แปด คลายมือออก ทำด้วยกันทั้งหมด สิบ ครั้ง เริ่มค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สิบ เก่งมากค่ะ ต่อไปเป็นท่าย่ำเท้าอยู่กับที่นะคะ ทุกท่านยืนขึ้นนะคะ ด้านซ้ายก่อนนะคะ ขาซ้ายแล้วก็มือขวานะคะ ทำทั้งด้วยกันทั้งหมด สิบ ครั้งค่ะ เริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สิบ ค่ะสำหรับท่าออกกำลังกาย สร้างกล้ามเนื้อนะคะ โดยใช้อุปกรณ์ท่าต่อไปค่ะ หยิบยางยืดขึ้นมานะคะ เปิดหนังสือไปที่หน้า ยี่สิบเก้า สามสิบ นะคะ อันนี้เรียกว่าท่าใช้ยางยืด กล้ามเนื้อที่จะได้นะคะ จะได้กล้ามเนื้อหัวไหล่ หัวไหล่นะคะ กล้ามเนื้อสะโพก แล้วก็กล้ามเนื้อหัวเข่า ยางยืดนะคะ ขอให้ทุกท่านมัด ปมนะคะ อยู่ที่ทั้งสองข้างนะคะ แล้วก็เอาไว้ที่ปลายนิ้วก้อยนะคะ อันนี้เป็นท่าเริ่มต้นนะคะ ทำด้วยกันทั้งหมด สามครั้งค่ะ ยืดแขนออกไปข้างหน้านะคะ นับหนึ่งถึงสี่ให้ยางยืดวางไว้กับพื้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ก้าวเท้าไปค่ะ เท้าซ้ายนะคะ ห้า หก เจ็ด บิดข้อมือค่ะ ขึ้นมาด้านหลัง เจ็ด แล้วก็แปดกลับมาข้างหน้าค่ะ สำหรับท่านที่ปวดแขนนะคะ เช่นปวดแขนข้างซ้าย วิธีทำนะคะ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ก้าวเท้าไปค่ะ ห้า หก แขนซ้ายไม่ต้องยกขึ้นนะคะ เอาแนบลำตัวไว้ เจ็ด แล้วก็แปด ห้ามฝืนนะคะ เพราะว่าเราจะเจ็บไหล่มากขึ้น อ่า เดี๋ยวเราเริ่มนะคะ ทำทั้งหมดด้วยกันทั้งหมดสามครั้งค่ะ เริ่มค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก บิดข้อมือค่ะ เจ็ด แปด สอง อีกครั้งหนึ่งค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก บิดข้อมือ เจ็ด แปด ค่ะ สามครั้งนะคะ ต่อไปเปิดหนังสือนะคะ หน้า สามสิบเอ็ด สามสิบสอง ค่ะ ท่าฝึกยืดงอแขนด้วยยางยืด ยังใช้ยางยืดเหมือนเดิมนะคะ ท่านี้ทำด้วยกันทั้งหมด ห้า ครั้งนะคะ วิธีการใช้วางยางยืดข้างหนึ่งนะคะ ลงกับพื้นใช้เท้า เอาข้างขวาก่อนนะคะ ใช้เท้าขวาเหยียบให้ปมอยู่ด้านใน ส่วนมือขวาจับปลายอีกด้านหนึ่งโดยให้ปมอยู่ตรงนิ้วก้อยนะคะ วางแขนแนบลำตัว ใช้แขนขวาแนบลำตัวนะคะ มือซ้ายให้กอดแขนไว้ ไม่กางแขนออกนะคะ ถ้ากางแขนออกแบบนี้จะทำให้แขนหักได้ เพราะฉะนั้นต้องให้กอดแขนไว้นะคะ ทำทั้งหมด ห้า ครั้ง เริ่มค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ บิดข้อมือเข้ามานิดนึงค่ะ นับ หนึ่งถึงสี่ เก่งไว้นะคะ ปล่อยออกค่ะ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สอง ทำห้าครั้งนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ห้า ท่านี้นะคะ กล้ามเนื้อที่จะได้คือกล้ามเนื้อต้นแขน เพราะฉะนั้นต้องทำให้ครบทั้งสองข้างนะคะ เท่านั้นแขนจะโตไม่เท่ากันค่ะ เปลี่ยนข้างนะคะ มาข้างซ้าย ใช้เท้าซ้ายเหยียบปมนะคะ อยู่ด้านใน มือซ้าย จับปมอีกด้านหนึ่งนะคะ ให้ปมอยู่ที่ปลายนิ้วก้อย แขนซ้ายแนบลำตัว แขนขวากอดแขนซ้ายไว้นะคะ ทำทั้งหมดห้าครั้งค่ะ เริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ห้า โอเค ครบทั้งสองข้างแล้วนะคะ ต่อไปท่าสุดท้ายสำหรับท่าสร้างกล้ามเนื้อโดยใช้อุปกรณ์นะคะ จะเป็นท่าย่ำเท้าอยู่กับที่ค่ะ ทุกท่านยืนขึ้นนะคะ กางขาออกนิดนึงนะคะ เท่ากับหัวไหล่ ยกขาซ้ายแล้วก็มือขวานะคะ ทำได้ด้วยกันทั้งหมด สิบ ครั้ง เริ่มค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เกร็งขาไว้นะคะ ลงค่ะ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สิบ โอเค เก่งมากค่ะ อันนี้ครบแล้วนะคะสำหรับท่าฝึกกล้ามเนื้อโดยใช้อุปกรณ์สำหรับท่ายืนค่ะ